หมาหรือลิงเนี่ยฮึ โอ้โห เอามีดด้วยไหมล่ะ จะได้มีที่เคาะกะลามะพร้าว จะได้มีที่เฉาะมะพร้าว เอามีดด้วยไหม ลูกพี่ โอ้โห เอา เอา โอ้